ว้าว อันนี้ก็กำลังขึ้นมานะครับนะ ตอนนี้ก็ต่อแถวมา โอ้โห น่าจะไปเที่ยวในห้างก็ได้นะครับเนี่ย โอ้โห ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีสบายดีพี่น้องเนี่ยก็มารับชมช่องปีเตอร์บ่าวลาวนะครับผมก็มาอัปเดตบรรยากาศนักท่องเที่ยวขึ้นเรือดินเนอร์นะครับผมกามือนี้ก็มารับชมกันได้นะครับผมก็บรรยากาศก็ฝนตกเนาะวันนี้ก็ฝนตกมากๆนะครับผมตอนนี้ก็รอขึ้นเรืออยู่นะครับผมตอนนี้นะก็ชาวต่างชาวต่างชาติมาเยอะมากๆนะครับผมตอนนี้ต่อคิวรอขึ้นเรืออยู่นะท่านผู้ชมนะเยอะมากๆนะครับผมนี่นะนี่นะครับผมโอ้โหทึ่งมากๆเลยนะบาร์ปีเตอร์ก็เห็นก็ทึ่งมากๆเลยนะก็เห็นนักท่องเที่ยวมาเยอะนะแต่ละวันครับผมนี่นะครับนะบาบูไทยก็ลองไม้กันสั่นใหม่นะก็มีนะครับผมโอ้โหนะครับผมนี่นะก็นั่งรอเหมือนกันนะครับผมเยอะมากๆนะครับนี่นะตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่เขาเพิ่งไปสะพานนะก็ทำความเวลาเดินผ่านลงนะครับผมโอ้โหนี่นะครับผมตอนนี้ก็อยากให้เบิ้งกองนานะครับนะก็เยอะมากๆนะครับผมก็นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับผมก็ก็โซนนี้นะครับผมนะก็เยอะจริงๆนะครับนะบรรยากาศอยู่ในคอนสยามว้าว Amazing เลยนะตอนนี้ก็เปียกอยู่นิดหน่อยนะครับผมนี่นะครับผมก็มีหลอดไฟด้วยนะเอ่อไปรับชมกันเลยนะครับที่นี่ก็ผมก็มีร่มด้วยนะกันฝนตกนะก็ร่มใหญ่ด้วยนะครับผมก็สวยมากๆนะครับตอนนี้ก็พนักงานเจ้าหน้าที่เขาดูแลดีมากๆนะก็เอาเสือกลันไว้ตรงกลางนะก็มีจะมีสองฝั่งนะครับผมตอนนี้กำลังลงเรืออยู่นะกำลังจะขึ้นเรือนะครับท่านผู้ชมนะบาร์ปีเตอร์พูดผิดพูดถูกขอประทานโทษด้วยนะตรงนี้นะครับผมก็มีเจ้าหน้าที่ก็ดูแลว่าต้อนรับนักท่องเที่ยวโอ้โหนี่นะครับผมก็ใครเดินไม่ได้กลัวลื่นนะก็ค่อยเดินลงไปนะครับผมนี่แหละสุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชมนะว้าวนะโอ้โหนี่แหละความประทับใจของบาร์ปีเตอร์เนาะก็เห็นนักท่องเที่ยวก็ตะลึงมากๆเลยนะนี่นะครับผม โอ้โหนะครับผม นี่นะครับผมว้าว ก็เยอะมากๆนะครับผมนะ ก็นัก ลูกเรือก็ดูแลดีมากๆนะครับผม นี่แหละ ยิ้มหวานมากนะครับก็ ชื่นชมด้วยนะ นะครับผม นี่แหละครับผมคือเก่าคือเดิมเนาะ ก็ บาร์ปีเตอร์เห็นแล้วก็ ตะลึงมากๆนะ ก็มีน้องๆมีทุกๆท่านนะครับผม บนเรือนะ นี่นะครับผมเรือนะเรือลินเนอร์นะครับผม สวยมากๆครับผมว้าว นี่ครับ ดาดฟ้าไม่ได้ขึ้นนะเพราะว่า จะฝนตกเนาะก็ไปไม่ได้นะครับผม นี่นะครับ โอ้โห น่าทึ่งมากนะเมืองไทยนะ สวยมากๆแล้วก็ความ สนุกสนานแล้วก็การท่องเที่ยว สะดวกสบายนะก็ ไปไหนมาไหนเดินทางก็สะดวกสบายเดินทางบกทางเรือก็สะดวก สะดวกมากๆครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ นี่นะครับผมต่อคิวลงเรือกันนะ ก็เยอะมากๆนะครับผม ก็ ว้าว นี่ นี่นะ โอ้ท่านผู้ชมเอ้ย ตอน ต่างชาวต่างชาติเยอะมากๆมารวมตัวที่นี่นะ ก็มารอขึ้นเรือนะครับผม โอ้โห นี่แหละความตื่นเต้นมากๆนะก็ เรือลินเนอร์นะครับผม นี่นะครับ ก็ ก็บาร์ปีเตอร์ก็ตื่นเต้น มากๆก็เห็นนัก ชาวต่างชาติเนาะมาเที่ยวไทย แต่ละวันก็เยอะมากๆนะครับผม นี่แหละความประทับใจนะ ว้าวครับผม นี่นะครับผมมุมนี้ก็โอ้โห พาลูกพาหลานมาด้วยนะก็มาเที่ยวนะครับผม ว้าวพี่น้องเอ้ย นี่นะครับผม นี่ก็ต่อคิวนะ เยอะมากๆนะครับท่านผู้ชมนะ โอ้โห นี่นะครับผม เป็นสาวอินเดียนะ ที่ลงมาฟังนี่เป็นสาวอินเดียนะครับผม นี่นะครับเยอะมากๆครับผม ก็เต็มเรือ นี่แล้วเรือใหญ่มากๆนะ นี่นะครับผมว้าวเต็มเรือหมดเลยนะ โอ้โหมารวมตัวเนี่ยก็มี ออกไปสองฝั่งนะ นี่ ภาษาอินเดียนะครับผม ภาษาอินเดียนะ นี่ก็มีบาวพุทไทยนะตุเปอร์บาวพุทไทยก็บาว บาวออมเซโนนะครับก็บาวขี้แรงนะกมานะครับผม ก็มา มารับชมบรรยากาศอยู่ท่าเรือไอคอนสยามนะ ก็มา รับชมนักท่องเที่ยว ขึ้นเรือนะครับผม เรือดินเนอร์นะครับผมก็เยอะมากๆนะครับ โอ้ นี่นะครับผม เยอะมากนะครับ นี่นะ นี่นะครับผมก็มาดูนำกันนะครับเด้อว่า นักท่องเที่ยวมาหลายเลยนะครับเนาะ นี่นะครับผม นี่ บาร์บีเตอร์ก็ตากฝนอยู่เนาะตอนนี้เนาะ พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ตากฝนอยู่ครับผมก็เปียกหลายนะครับเนาะก็รอเบิ่งนักท่องเที่ยวขึ้นเรือนะครับผม ตอนนี้นะ โอ้โห สวยมากๆเลยนะบรรยากาศที่นี่นะ นะครับผม
ตอนนี้กำลังทยอยขึ้นเรือใกล้สิหมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ใกล้จะหมดแล้วครับ
จัดระบบระเบียบโตไผโตมันแล้วพ่อแม่เนาะ
นี่นะครับผม นี่
ไปกันหมดแล้วพี่น้อง เรือกัน ดินเนอร์กันอย่างสนุกเฮฮาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เรือใหญ่หลายลำ หลาย
บาร์ปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไปรับชมคลิปต่อไปเลยนะครับผมเข้ากราบกาวา สบายดีและสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม